Five, four, three, two, one.
โรงเรียนบ้านคูเมือง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคูเมือง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่สองจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นำการบริหารงานโดย นายจักรศิลป์สามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน โรงเรียนบ้านคูเมือง มีความตระหนักและเห็นความสำคัญของสุขภาพอนามัยของนักเรียนและคณะครู ให้มีความห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโรค จึงได้มีการนำ หก มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติของโรงเรียนบ้านคูเมือง ซึ่งประกอบด้วย หก มาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การคัดกรองวัดไข้ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคูเมือง มีการกำหนดจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายให้กับนักเรียน ครู และผู้ปกครองที่เข้ามาในบริเวณโรงเรียน นอกจากนั้น โรงเรียนบ้านคูเมือง ยังมีมาตรการการสังเกตอาการเสี่ยง เช่น การไอ การมีน้ำมูก การเจ็บคอ การเหนื่อยหอบ การหายใจลำบาก จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รู้รส สอง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์ทุกวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกคน
ให้นักเรียนมีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
วันนี้ดิฉันเด็กหญิงภัสสรคาถาและเด็กหญิงวีรยาอิสมาน
ในขณะที่อยู่โรงเรียน และ
อิจาระได้มา
โรงเรียนได้มีการจัดหาหน้ากากอนามัยไว้สำรอง ไว้ให้สำหรับผู้ที่ไม่มีจากโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานอื่นที่ใกล้เคียง ได้นำหน้ากากอนามัยมาบริจาคให้กับทางโรงเรียนเพิ่มอีกในส่วนหนึ่ง สาม สาม จัดจุดล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ โรงเรียนได้มีการติดตั้งจุดบริการล้างมือ ซึ่งแสดงถึงขั้นตอนและวิธีการล้างมืออย่างถูกต้อง มีการจัดเตรียมสบู่ เจลแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรอื่นที่เข้ามาในบริเวณโรงเรียน สี่ ทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม เปิดหน้าต่างประตูระบายอากาศ มีการทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได มือจับประตู หน้าต่าง โดยใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาด นอกจากนี้ในการรักษาความสะอาด โรงเรียนบ้านคูเมืองได้มีการจัดหาถังขยะที่มีฝาปิด เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคได้อีกทางหนึ่งด้วย ห้า จัดระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เป็นการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย และลดความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นั่ง ที่นั่งในโรงอาหาร โดยมีการระบุไว้อย่างชัดเจน หก ไม่จัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก มีการเหลื่อมเวลา ลดเวลาการทำกิจกรรม โรงเรียนมีการส่งเสริมให้มีการหลีกเลี่ยงในการใช้สถานที่แออัด โดยงดการจัดกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นการเข้าแถวหน้าห้องเรียนของตนเองแทน มีการงดกิจกรรมสวดมนต์หลังเลิกเรียนในหอประชุม และการเหลื่อมเวลาในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน นักเรียนชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ให้รับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก รับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบสองนาฬิกา